คนที่เขารวยได้เนี่ยเขามีอย่างหนึ่งที่เหมือนกัน ก็คือจะไม่มี mindset ที่เรียกว่า Lottery Mindset นะครับ Lottery Mindset ก็คือ mindset ที่รอโชคชะตารอให้คนนู้นคนนี้มาทำอะไรให้ รอว่าอยู่ดีๆ สักวันมันจะเกิดโชคดีกับฉันนะครับ แต่ว่าคนที่เป็นมหาเศรษฐีหรือคนที่ร่ำรวยได้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเชื่อว่าเขา control ชีวิตได้ และเขาสามารถจะลิขิตชีวิตได้เองนั่นเองนะครับ โดยหลักคิดสำคัญ 3 ประการของคนรวยเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ข้อ1นะครับก็คือว่าเขาจะไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์นะครับ อย่างเช่น สมมุติว่าตลาดหุ้นขึ้นเนี่ยเขาเกิดความโลภอยากจะเทขาย ซึ่งในแผนเขาอาจจะมองว่าเขาจะขายต่อเมื่อมันถึงราคาเท่านั้นเท่านี้ หรือจะขายเมื่อมันถึงเวลาเท่านั้นเท่านี้นะครับ คนพวกนี้จะทำตามแผน แล้วก็จะยึดมั่นในข้อมูลมากกว่าอารมณ์นั่นเองนะครับเขาจึงได้ประสบความสำเร็จด้านการเงิน และก็การลงทุนนะครับ ประการที่ 2 ก็คือคนพวกนี้เขาจะมองการไกลนะครับ มีครั้งหนึ่งนะครับ co-founder ของ Airbnb เนี่ยเขาก็เคยเล่าว่าเขาไปกินมื้อเที่ยงนะครับกับเจฟเบโซเจ้าของ Amazon นะ แล้วก็มีวอร์เรนบัฟเฟตด้วย แล้วก็เจฟเบโซเนี่ยก็ถามวอร์เรนบัฟเฟตว่าเนี่ยวิธีการลงทุนของคุณนี่มันเจ๋งมากๆเลยเนี่ยทำไมไม่มีใครก๊อปปี้วิธีของคุณไปใช้บ้างล่ะนะมันง่ายอย่างเงี้ยนะวอร์เรนบัฟเฟตก็ตอบแบบขำๆว่าก็เพราะว่าไม่มีใครอยากจะรวยช้านั่นเอง คือวิธีของเขามันเรียบง่ายนะครับ ก็คือซื้อหุ้นให้ถูกตัวแล้วก็แค่รอคอยเขาไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แค่นั้นเอง แต่มันใช้เวลานะครับ คนก็อดทนรอเวลารวยช้าๆไม่ไหวนั่นเองนะครับ ประการที่ 3 ก็คือรู้จักพูดปฏิเสธมากกว่าตอบรับ หลายคนเนี่ยเหมือนกับว่า ใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่น หรือว่าใจอ่อน บางทีก็ตอบตกลงไปทุกอย่าง หรือบางทีเรามักจะคิดไปเองว่าสิ่งที่เข้ามาหาเราเนี่ยมันคือโอกาส บางทีมันก็อาจจะเป็นทั้งโอกาสและอาจจะเป็นอุปสรรคก็ได้นะครับ การที่เราเสียเวลาทำเรื่องบางเรื่อง ซึ่งอาจจะไม่คุ้มกับเวลาที่เราจะทำเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เราเสียโอกาส ถ้าเราไปทำเรื่องอื่นที่มันมีมูลค่ามากกว่าก็เป็นได้นะครับ เพราะนั้นคนรวยเนี่ยเขาจะมีวิธีคิดว่าถ้าคุณอายุสัก 20 นะครับ 20 30 เนี่ยเป็นโอกาสดีที่คุณจะพูดคำว่า yes ตอบรับกับทุกอย่างในชีวิตนะครับ แต่ว่าถ้าคุณอายุ 40 แล้วเนี่ย คุณควรจะต้อง calm down แล้วก็รู้จักเลือกที่จะปฏิเสธ เพราะว่าสิ่งที่มีค่าของคุณเนี่ย มันเหลือน้อยลงทุกทีก็คือเวลานั่นเองนะครับ และถ้าสนใจคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมติดตาม Creative Rich คิดสร้างเงินนะครับ แล้วก็สามารถ add ไลน์มาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเราได้นะครับ add นะครับ 999 REMEF นะครับ ในแอปเขียวนะ